สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรง่ายๆสไตล์ผู้หญิงนะคะ วันนี้จะพาไปไถพรวนดินกันค่ะ ก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ พร้อมแล้วค่ะ ลุยเลยค่ะ ระหว่างไถเนี่ยนะคะ ก็จะเจออุปสรรคบ้างนะคะ แต่ว่าใจสู้เกินร้อยค่ะ ลุยต่อไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ